คนเกิดวันจันทร์ระวังแอบรักเขาแต่เขาไม่รักเราท่านผู้ชมเจ้าขากลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับเช็คดวงเด็ด7วันประจำวันที่ 1-30 พฤษภาคม 2567 ค่ะใครเกิดอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์รอมาฟังเลยนะคะคุณขาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ดิฉันบอกเลยค่ะดวงการงานนะคะคุณขาคุณอย่าแบกทุกเรื่องราวไว้คนเดียวค่ะเนื่องจากคนเกิดวันจันทร์โดยส่วนใหญ่จะเป็นคนเก็บกดคุณขาจริงไหมลองพิจารณาตัวเองดูค่ะคุณจะเป็นคนเก็บกดคุณจะเป็นคนไม่ระบายออกคุณจะเป็นคนไม่พูดไม่ปรึกษาใครโดยส่วนใหญ่คุณจะทำงานเป็นเหมือนกับแบบเป็นคนอารมณ์ติสคุณขาแต่ปีนี้ไม่ได้นะคะโดยเฉพาะเดือนพฤษภาตลอดทั้งเดือนเนี่ยถ้าคุณไม่ทันให้บอกไม่ทันถ้าคุณบอกคุณทำไม่ได้ให้บอกทำไม่ได้คุณขาอย่ารับปากสีสัวไม่ได้คุณขาอาจจะเป็นผลในเรื่องงานคุณในระยะยาวดังนั้นอย่าแบกทุกเรื่องราวไว้คนเดียวมีอะไรต้องพูดคุยเจรจาโดยเฉพาะเรื่องงานถือว่าดีค่ะมาสู่เรื่องการเงินนะคะต้องบอกนี้ค่ะที่ผ่านมาตัวคุณเองเนี่ยค่ะคุณพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงินมาแล้วเก็บนะคะที่ผ่านมาคุณพยายามทำทุกสิ่งค่ะเพื่อให้ได้มีรายรับเข้ามาเพราะว่าคุณมีภาระรับผิดชอบสูงมากแต่ดิฉันจะบอกข่าวดีคุณแบบนี้ค่ะตลอดทั้งเดือนเนี่ยการเงินคุณไม่ได้แย่คุณขามีโอกาสได้ซ้ายเข้ามาจ่ายขวาซะหน่อยมีโอกาสเงินมาจากขวาซะหน่อยได้จ่ายซ้ายเอาง่ายเรื่องการเงินไม่ติดขัดตลอดทั้งเดือนนี่ถือว่าดีมากสำหรับคนเกิดวันจันทร์ค่ะมาสู่เรื่องความรักสำหรับคนโสดดิฉันบอกเลยคุณขาความรักเนี่ยมันกลับกลายแอบรักเขาข้างเดียวคุณขาดิฉันถามเลยสิคะคุณมีความสุขไหมคะมันไม่มีความสุขนะคะการแอบรักใครสักคนข้างเดียวเนี่ยมันทรมานคุณขาบางทีช่วงเนี้ยถอนใจซะถอดใจซะความรักก็จะโอเคไม่แนะนำสำหรับใครที่โสดและไปแอบรักใครข้างเดียวค่ะสำหรับคนที่มีคู่นะคะดิฉันบอกเลยค่ะมันมีการ restart ชีวิตใหม่โดยเฉพาะความรักที่คุณมีคู่อยู่แล้วใครอยู่กันมา7ปี10ปีใครอยู่กันมามากกว่า10ปี20ปีคุณขามันอยู่ในช่วงที่เบื่อหน่ายเบื่อมากมากมากๆคุณอยากจะเลิกเลิกเลิกและก็เลิกบางทีคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดใจเพราะอยู่กันมานานคุณขาแต่พอมาวันนี้เนี่ยกลับกลายต้องบอกดวงมันเปลี่ยนคุณขาสารตะแล้วทั้งหมดเนี่ยคุณจะมีความรู้สึกแบบนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยเขาเป็นคนดีสุดท้ายท้ายสุดเนี่ยฮะไม่มีใครที่อยู่กับตัวคุณเองได้คุณก็เลยเปิดใจเลยมีความรู้สึกว่าปรับความสัมพันธ์ความรักเนี่ยให้ดีขึ้นกว่าเดิมช่วงนี้ชีวิตคู่ถือว่าดีมากค่ะมาสู่เรื่องสุขภาพนะคะภาวะภูมิแพ้ฮะทุกเรื่องราวอากาศเปลี่ยนอากาศร้อนภาวะโรคเดือดต่างๆมันทำให้คนที่มีภาวะภูมิแพ้เนี่ยกำเริบระมัดระวังพักผ่อนให้ดีแล้วทุกอย่างจะดีโดยเฉพาะเรื่องสุขภาพของคนเกิดวันจันทร์ค่ะท่านผู้ชมเจ้าขาใครอยากรู้เรื่องดวงใครอยากรู้เรื่องฮวงจุ้ยใครอยากรู้เรื่องลายเซ็นและตัวเลขค่ะทุกศาสตร์ที่คุณอยากรู้คุณสามารถกดด้านล่างได้เลยค่ะ
ซินแสเป็นหนึ่ง